กิจกรรมสืบเสาะอิสระโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษาชั้นปีที่ 2 ปีการศึกษา 2566 จัดทำโดยกลุ่มนักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว โรงเรียนวันมหาราชผาณิตพิเชฐวงศ์1 อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ที่มาของกิจกรรมเกิดขึ้นเมื่อ ได้พบเห็นสิ่งที่อยู่ในดิน แล้วสงสัยว่าในดินมีส่วนประกอบอะไรบ้าง จึงชวนกันมาหาคุณครู จุดประสงค์กิจกรรม เรื่องดินมีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้างนะ ขั้นตอนการสืบเสาะอิสระมี 6 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ นักเรียนและครู สนทนาเกี่ยวกับสิ่งที่เห็นในดิน จึงตั้งเป็นคำถามว่าดินมีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้าง ขั้นตอนที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน จากการสืบค้นและการสำรวจ จดบันทึกข้อมูลที่ได้ มาวิเคราะห์ร่วมกัน เพื่อตั้งเป็นข้อสันนิษฐาน จากนั้นร่วมกันออกแบบกิจกรรม เรื่องดินมีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้างนะ ขั้นตอนที่ 3 ทดลองและปฏิบัติการสืบเสาะ ตอนที่ 1 การดูส่วนประกอบของดินโดยใช้แว่นขยาย ตอนที่ 2 การดูส่วนประกอบของดิน โดยนำดินใส่ถุงพลาสติก ตอนที่ 3 การดูส่วนประกอบของดิน โดยนำดินใส่ในบีกเกอร์ที่มีน้ำบรรจุอยู่ ขั้นตอนที่ 4 สังเกตและบรรยาย นักเรียนร่วมกันสังเกตและแสดงความคิดเห็นจากสิ่งที่พบในการทดลอง ขั้นตอนที่ 5 บันทึกข้อมูล นักเรียนช่วยกันบันทึกผลการทดลองของกลุ่มตนเอง ขั้นตอนที่ 6 สรุปและอภิปรายผล นักเรียนร่วมกันสรุปและอภิปรายผล หน้าชั้นเรียน
ตารางบันทึกผล สิ่งที่พบในดินด้วยแว่นขยาย ดิน พีระมิดที่หนึ่ง ใต้กองใบไม้ผุ ลักษณะดินและสิ่งที่พบ ดินมีสีดำ มีละเอียด จะติดมือเล็กน้อย มีเศษใบไม้กิ่งไม้ แมลงที่ตายแล้ว ก้อนหินเล็กๆ บารมีที่สองขนาดเด็กเล่น ดินสีเหลืองน้ำตาล เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ ร่วนไม่ติดมือ มีเศษใบไม้ กิ่งไม้ แมลงที่ตายแล้ว ก้อนหินขนาดใหญ่ บารมีที่สามขนาดเปตอง ดินมีสีเทา จับตัวเป็นก้อน ก้อนแข็ง จับไม่ติดมือ มีเศษใบไม้ กิ่งใบไม้ แมลงที่ตายแล้ว เห็นก้อนเล็ก
ผลที่เกิดขึ้นตามจุดประสงค์ ด้านความรู้ ด้านทักษะและการปฏิบัติ ด้านเจตคติ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผลการจัดการเรียนรู้ 1. นักเรียนมีโอกาสเรียนรู้ร่วมกันกับบุคคลอื่น 2. นักเรียนมีโอกาสสะท้อนความคิด ทักษะกระบวนการ และสิ่งที่ได้เรียนรู้ ผ่านการนำเสนอหน้าชั้นเรียน 3. นักเรียนวางแผน และดำเนินกิจกรรมด้วยตนเองอย่างอิสระ และเรียนรู้การทำงานให้สำเร็จด้วยตนเอง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ